สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคริปไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะ ก็มากับน้องดานะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาให้อาหารหมูกันนะน้องดาเนาะ
ใช่
เพราะว่าป้าเขาเนี่ยจ้างเรานะมาให้อาหารหมู รอบตอนเที่ยงนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องมาเลี้ยงอีก เดี๋ยวหนูจะเอาน้ำให้หมูก่อนอันดับแรกเลยนะคะ เมื่อเช้าเนี่ย ป้าเขาเนี่ย เอาขี้หมูลงตรงเนี้ย เละหมดเลยนะคะ ไม่ได้บอกป้าเขาไว้นะว่า เรา ให้แบบว่าเอาน้ำเข้าไปแล้วก็ให้มันไหลไปตรงนู้นนะ ป้าเขาก็ไม่เคยทำนะเพราะว่าทุกรอบเนี่ยเขาจะจ้างให้หนูทำความสะอาดตรงนี้ตลอดเลยนะ เขาก็อาจจะไม่รู้อะเนาะน้องดาเนาะ
ใช่
มันก็เลอะไปหมดเลย จะให้น้ำหมูก็คงจะยากนิดหนึ่งนะคะ นี่นะ ให้น้องดาไปเปิดน้ำให้ก่อนนะ นี่ถ้าพวกมันบังอย่างนี้ก็ตีได้เลยนะคะ ต้องมีไม้นะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เราจะให้น้ำยากนะ ถ้าไม่ตีมัน ถ้าตีนะเดี๋ยวพี่ๆก็หาว่าโหดร้ายนะ นี่เดี๋ยวหนูเนี่ยต้องไปเก็บถุงใบนั้นออกนะกลัวหมูกินเข้าไปนะคะพี่ๆทำให้เรียบร้อยป้าเขานี่ทำไม่ค่อยเรียบร้อยเลยนะ หมูเล่นถุงหนู แต่ก็มีของตกหลายอย่างอยู่นะคะพี่
ไหน
มีไม้กวาดแล้วก็ถุงปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องดาให้น้ำไหมกลัวน้องดาถือไม่ถนัดเนาะ เดี๋ยวจะให้น้ำหมูให้เสร็จก่อนนะคะพี่ๆแล้วก็ ลงแบวของที่มันตกนะ โอ้แถวบ้านหนูเนี่ยน้ำก็ มาอาทิตย์ละครั้งนะคะหรือว่าบางอาทิตย์ก็ไม่มาเลยนะคะ
ก็เลยต้องเก็บน้ำไว้นะ
ใช่ก็เลยต้องเก็บน้ำเอาไว้ แถมวันสงกรานต์แล้วด้วยน้ำก็ไม่มีเล่นเลยต้องลง ถ้าลงไปเล่น แบบให้เล่นได้เยอะๆนะก็ต้องลงไปในเมืองนะคะอันนี้พวกหนู อยู่ในพื้นที่ชนบท น้ำก็ไม่ค่อยมีด้วย ถ้าไปเล่นทีก็ต้องเดินทางไปไกลนะนานนะ
จริง
แถวนี้รถก็ไม่ค่อยผ่านนะ รถมาน้อยนะคะพี่ๆ ก็ให้มันประมาณเท่านี้พอจะให้น้องดาไปปิดน้ำนะ ส่วนหนูเนี่ยจะปีนเข้าไป หมูเนี่ยก็แรงเยอะมากๆเลยนะคะพี่ๆช่วงนี้มันโตแล้วนะ นี่นะโอ้ตกมา เลยนะ ไหนก็หยิบไม้กวาดแล้วนะคะก็กวาดเลย มีแต่ก้านมะพร้าวนะคะ ก้านของไม้กวาดน่ะ กลัวหมูกิน กลัวหมูมันกินเข้าไป ลงไว้ตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยยังหากระป๋องไม่เจออ๋ออยู่นี่ไง เราก็จะไปเด็ดอาหารให้หมูกันนะน้องดานะ
ใช่
เอากล่องเล็กแล้วกัน สองกล่อง แม่หนูเนี่ยก็ได้บอกผักชนิดนึง มันก็เป็นสมุนไพรต้มกินได้นะคะหมูก็กินได้นะคะพี่ๆเนี่ยเดี๋ยวจะบอกพี่ๆว่าต้นไหน หนูเนี่ยลืมชื่อมันไปให้พี่ๆช่วยคอมเมนต์นะคะว่ามันชื่อต้นอะไร เนี่ยค่ะพี่ๆเนี่ย ต้นน่ะต้นนี้ไม่สวยนะ เนี่ย ให้ไปหาตรงที่ตาเผาขยะ แต่หนูเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าตาเผาขยะตรงไหน ในทุกวันนี้ก็มีเยอะอยู่นะคะ แต่จะลองเดินหาดูนะคะว่า
ตรงนี้แหละ
ไหน
แล้ว
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่
โอ้ยนี่ ก็จะเด็ดไปนะ แต่ว่าหน้าหมาเนี่ยโหดมากๆเลยนะ หมาบ้านหลังนู้นนะ <laughs> แต่มันถูก ก็เชือกเอาไว้นะ
เอาไปทางรากได้เลยเพราะหมู่กินหมด
ใช หมูกินได้หมดเลยนะ เนี่ยค่ะพี่ๆ น่าจะถ้าเอาไปต้มกินก็ลดพวกเบาหวานได้นะคะพี่ๆ ข้างในเนี้ย มันไม่ขมนะหนูเคยกินเข้าไปแล้วนะไม่ขม
ไหนลองชิมอีกรอบให้เขาดู
ได้ แต่มันยังไม่ได้ล้างเลยนะอ่ะกินได้กินได้ นี่นะคะพี่ๆ มันก็จะไม่ขมนะคะพี่ๆแต่ว่าไม่ได้ต้มเนี่ยมันก็จะแบบมีกลิ่นแบบเหม็นเขียวนะคะแต่ว่าก็กินได้ค่ะ แต่ถ้าเอาไปต้มเนี่ยมันก็จะหวานกว่านี้นะคะมันจะหวานขึ้น ความรู้สึกนะคะถ้าหนูกินเนี่ย แต่ไม่รู้ถ้าพี่ๆอยากรู้ก็ ถ้าแถวบ้านมีนะก็ เด็ดกินได้เลยนะคะมันเป็นยาด้วยนะ เนี่ยรากยังไงเป็นยาเลยนะคะพี่ๆ เหมือนโสมอะ เป็นเหมือนโสมอะค่ะ อันนี้เหมือนโสมไทย เป็นยา พืชผัก ที่เป็นยา รักษาโรคได้ ถ้าผักอะไรไม่รู้จักนี้ต้องถามพานสายนะคะ พานสายสีแก้ว รู้ชื่อผักเกือบทุกชนิด ยิ่ง ในป่าเนี่ยก็จะรู้เรื่องสมุนไพรมากๆเลยนะคะพานสายเนี่ย เก่ง นี่ รากมันเนี่ย นะ ไม่มีมีดมาด้วย ลองชิมให้พี่ๆดู แป๊บนึงนะมันจะเก็บ รากมันเนี่ยมันก็เป็นเปรียบเสมือนโสมนะคะพี่ๆไม่รู้ว่าจะขมหรือเปล่านะไม่เคยชิมรากนะ ชิมแต่ก้านมันนะ นี่นะคะพี่ๆตรงนี้นะ ตรงนี้หวานพี่ๆถ้าไปต้มน่าจะอร่อย แบบเวลาเคี้ยวมันก็จะออกแบบลื่นๆ แต่น่าจะอร่อยค่ะพี่ๆเอาไปต้มเนี่ย คล้ายๆมันอยู่นะ ถือว่าหมูกินอร่อยนะ หมูก็กินได้ คนก็กินได้ หวานเจี๊ยบ หวาน เป็นยาทั้งนั้น ถ้าพันสายเปิดช่องเนี่ยก็ไปดูที่ช่องพันสายสีแก้วได้เลยนะคะพี่ๆพวกเรื่องสมุนไพร แบบพวกตะลุยในป่าเนี่ยเรื่องสมุนไพรเนี่ยพันสายเก่งเก่งมากๆอย่าลืม หนูนะก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทั้ง 1,300 กว่าคนนะคะพี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามหนูแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้หนูนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆแล้วก็ยอดการดูน่ะ อยากให้พี่ๆน่ะ มาช่วย ดูคลิปของหนูด้วยนะคะเพราะว่า เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทำมานานก็มีท้อนิดนึงนะคะ แต่ว่า เราต้องสู้นะคะพี่ๆ ถ้ายอมแพ้อะไรง่ายๆเนี่ยมันก็จะไม่สำเร็จนะคะ หนูเจออยู่ที่หนึ่งเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปถ่ายพี่ๆดูถ้าเกิด หนูไปเด็ดอันเนี้ยที่มันมีเยอะๆนะคะพี่ๆสวยมันสวยมากๆเลยนะ เวลามีเยอะๆแล้วก็เขียวเขียวแบบเขียวทั้งดงอ่ะสวยมาก ยิ่งเวลาถ้าดอกมันออกเนี่ยก็จะเป็นสีบานเย็นเลยนะนี่นะนี่สีบานเย็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ สวยมากๆชอบดอกไม้
ดูท้องฟ้าดิเขาสวยอ่ะ
ใช่แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยมันก็ร้อนอยู่นะคะพี่ๆแต่หนูเคยไปในเมืองแล้ว
บรรยากาศบ้านนอกสวย
ใช่บรรยากาศประมาณเนี้ย หนูก็ว่าร้อนแล้วนะคะพี่ๆ เพราะหนูลงไปในเมืองทีนะคะพี่ๆบรรยากาศแบบนี้ของเขาเนี่ยร้อนมากๆร้อนกว่าแบบ แถวบ้านหนูอีกอะ อบเกิน อยู่แป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้วนะคะพี่ๆ ก็นานๆทีเราเนี่ยจะได้ไปเที่ยวออกข้างนอกเมือง นะคะพี่ๆหนูเนี่ยไม่ได้ถ่ายพี่ๆดูเลยนะ ถ้าหนู มีโอกาสได้ไปเที่ยวอีกนะหนูก็จะถ่ายลงให้พี่ๆดูนะคะ พวกไปเที่ยวอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้น่ะหนูก็ เก็บ เรียกว่าผักโสมดีกว่านะคะพี่ ผักโสมเนี่ยถ้าหนูเก็บ เต็มกระป๋องแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูจะตัดไปตอนให้อาหารหมูเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆตอนนี้ก็เต็ม กระป๋อง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนูก็จะนำไปให้หมูนะไปดะ ก่อนนะคะ น้องหมูเนี่ยก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ เพราะน้องเนี่ยน่าจะชอบนะคะพี่ๆตรงโฟมมันเนี่ยหวานมากๆเลยนะ
มีน้ำหล่อเลี้ยงด้วย
ใช่ใช่ มีน้ำข้างในด้วยนะ ตรงก้านมันเนี่ยมีน้ำ เย็นช่ำ ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ให้หมูกินดีกว่ามั้ง ถ้าไปแช่ตู้เย็นนี่ ต้องน่าจะ ไปแบบไปในหมู่บ้านเลยนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่มีตู้เย็นนะ เราก็อยู่แบบทุ่งในป่าเนอะดาเนอะ มันก็จะไม่มี พวกเครื่องไฟฟ้าอะไรเท่าไหร่นะคะ หุงข้าวก็ไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะคะ ก็ใช้ เตาอะค่ะพี่ๆ ที่มันต้องก่อไฟเอาอะค่ะ มีอย่างนั้นก็ถือว่าโชคดีแล้วนะคะพี่ๆ เพราะว่าบางบ้านเนี่ย เขาก็เอาหินมาก่อเอาเนาะ
ใช่
หินประมาณสามลูก แล้วก็ตั้งหม้ออยู่ตรงกลาง ยังมีคนลำบากกว่าเราอีกเยอะแยะ เราอย่าไปท้ออะไรง่ายๆ นะคะพี่ๆ เนี่ยบรรยากาศให้พี่ๆ ดูบรรยากาศแถวนี้นะ ลมก็พัดเย็นสดชื่นมากๆ เลยนะ ถึงแม้ว่าท้องฟ้ามันจะร้อนนะ แต่ความรู้สึกนะก็ เย็น เพราะว่าลมพัดเย็นมาก นี่นะคะพี่ๆ หนูมีถังนี้ก็โชคดีมากๆ เพราะว่าแถวนี้เราก็ไม่ค่อยมีแทงน้ำเนาะ นี่ อันนั้นบ้านเขาน่าจะรวยกว่าเรานะ เป็นแถวนี้ก็จะเป็นแบบบ้านดีกว่าเนาะ บ้านเราก็จะเป็นประมาณบ้านไม้เนาะ อันนี้บ้านแบบ บ้านเขาก็เลี้ยงหมูนะ ก็น่าจะรวยกว่าเราเองนะ เขายังจ้างเรามาอันนี้เลยนะ ให้แบบให้อาหารหมูนะ เนี่ยถังน้ำของป้าเขานะ น้ำนี่ก็มาอาทิตย์ละครั้งนะคะพี่ๆ ก็เลยแบบ เราก็เลยต้องมีแทงน้ำเอาไว้นะ ไม่งั้นเนี่ยจะขัดสนเรื่องน้ำนะ บ้านไหนที่ไม่มีน้ำเนี่ยก็ ต้องลงไปอาบในห้วยนะ ในห้วยเนี่ย ก็ มีน้ำอีกไม่ค่อยเยอะนะคะพี่ๆ ถ้าหนูไปเล่นน้ำแบบแถวในห้วยเนี่ย หนูจะถ่ายบรรยากาศนั้นเก็บมาให้พี่ๆ ดูนะคะพี่ๆ ถ้าหนูทำอะไรนะก็จะถ่ายให้พี่ๆ ดูนะ สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หนูก็ขอฝากให้พี่ๆ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย